สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในรอบดึกเนาะพี่น้อง เป็นจังไดกันแน่เนาะมีผู้ใดมีโชคมีลาภกันบ่งวดวันที่1สิงหาคมคันแม่นผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้ามื้อนี้แอดมินก็ รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกัน เพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันต่อในงวดหน้าเนาะจ้ะว่ามีผู้ใดแน่ที่ให้เขาเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะว่ามีผู้ใดให้เขากันแน่เริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ไม้เอกกันก่อนเลยละจ้ะมาแรงแซงโค้งอันดับหนึ่งในตอนนี้เนาะจ้ะให้แนวทางมา14งวดเนาะจ้ะก็พลิกงวดเดียวงวดนี้ก็ให้เขาอีกแล้วเนาะจ้ะแนวทางเลขท้าย2ตัวบนเพิ่นให้เขา94ตรงๆเนาะจ้ะเฮาก็รอตามต่อเพิ่นในงวดถัดไปเนาะจ้ะงวดที่15พี่น้องก็ รอติดตามแอดมินนะจ้าแอดมินก็สิติดตามเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันในงวดต่อไปจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์ท่านถัดไปจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญนะพี่น้องซึ่งผลงานหลายงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ให้เขามาแล้วหลายงวดติดคือกันเนาะจ้ะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้เขาอีกคือกันเนาะจ้ะ1สิงหาคมให้เขาเลขท้าย2ตัวบนนั่นก็คือ4994เด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ดุ่ยภรัญรอตามต่อเด้อจ้าแอดมินก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในงวดถัดไปจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของน้องเพชรกล้าให้โชคเนาะจ้าซึ่งงวดนี้ก็จับปิงปองในเลข0กับเลข707เด้อพี่น้องซึ่งคุณทอฝันเพิ่นก็ตีความให้ก็ตีให้เขาเลข4114เนาะจ้าเลขท้าย2ตัวล่าง4114เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของน้องเพชรกล้ารอตามต่อกันเลยจ้างวดหน้า แนวทางชุดต่อไปจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้ฟองเบียร์เจ้าแม่คนดังของเฮาเนาะจ้าซึ่งเพิ่นก็กลับมาประกาศศักดาอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะจ้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา16กรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบน05มางวดนี้1สิงหาคมเพิ่นให้เขาเลขวิ่งหลักเก้าเนาะพี่น้องต่อด้วยแนวทางเลขธูป154ก็ตัดเลนก็ได้เขาเลขท้าย2ตัวล่างนั่นก็คือ14เนาะจ้ะแนวทางเจ้ฟองเบียร์พี่น้องก็รอติดตามกันต่อเลยเนาะจ้าห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้าซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เขา 2ตัวบนนะจ๊ะเพิ่นให้มาเม็ดเดียว409ก็ตัดเลนก็เข้า2ตัวละ2ตัวท้ายบนนะจ๊ะนั่นก็คือ94นะพี่น้องเนาะแนวทางของอาจารย์นอตตี้รอติดตามกันต่อเลยจ้ะ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเนสกาแฟซึ่งเพิ่นก็ให้3ตัวเม็ดเดียว418ตัดเลน2ตัวหน้าเขา2ตัวล่าง14เนาะจ้ารอตามกันเลยจ้า มาต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของควายนำโชคนะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่าง14เด้อพี่น้องเด้อให้เขาตรงๆเลยบ่ต้องกลับเลยพี่น้องแนวทางควายนำโชค14เลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะพี่น้องก็รอติดตามแอดมินเด้อจ้ะแอดมินก็สิไปติดตามเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันในงวดถัดไปเนาะจ้ะมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ S Mr. Bond เนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เข้าอีกแล้วเนาะจ้ะเลขท้าย2ตัวบน4994เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง S Mr. Bond พี่น้องก็จดไว้เบิ่งเด้อจ้าว่าผู้ใดให้เขาแน่แอดมินก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆในงวดถัดไปเนาะจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าในงวดถัดไปเนาะจ้า งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม สวัสดีจ้า